สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์นะครับพี่น้องครับ จ้าสวยได้ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับ
อ้าวหมาเห่า
โอ้หมาเห่า
อย่าเห่า
เก็บผักกระโดนพี่น้องครับ
เก็บผักกระโดนซื่อ
เก็บผักกระโดน ไอ้ นี่ก็ละ
ไปแจ๋วแม่เป้ง
ไปแจ๋วแม่เป้งนะครับผม นี่ครับ โอ้ อยู่นี่หลายต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เกือบพอ 10 ต้นนะครับพี่น้องครับ โอ้ ติดป้ายขายตัวนี้
แม่
ขายที่ดิน
ที่ว่า 15 ไร่อะ
เอาตัวนี้เหรอ
ล้าน 7 แม่น
พร้อมยื่นกู้ธนาคาร
ล้าน 7
โอ้
ที่ว่าเป็นอันกอไผ่
มีแต่ต้นไม้นะบัดนี้ โอ้ ผักกระโดนงามๆ พี่น้องครับ มันกำลังป่งใหม่นะ ป๊าด กอไผ่อะ ซื่อดีขนาดวะ นี่อยู่ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับ นี่เด้ แดงๆ นี่บ่แม่นบ่
เอาเขียว
นี่ไงเขียวๆ
แดงๆ
นี่นะครับ งามคักนะ เขียวดีขนาดเลย
ไปตรงนั้น
โอ้หอนห้างหมูแดง
แก่แล้วมั้งนี่เดี๋ยวเอาตัวออก
พุ่นเดทั้งพุ่นเดพุ่นเดตรง
อ่อนบ่
อ่อน
ก็ค่านี่มาซื้อเหมากอเอา
ตรงดีขนาด ซื่อตรง
ซื้อเหมากอก็สิบ่แพงเด้ อ่ะหนูยืนตรงนี้กับพ่ออุ้ยนั่นไหม
นี่ เออ
อ่อนๆน่ะเนาะ
เก็บผักกระโดนข้างทางพี่น้องครับ นะครับ ทางเขาบ้านเฮานี่แหละเนี่ย ทั้งหน้ารถไป แค่ ไอ้เจ้านี่นะครับ จนนี่มือปราบไปอีก2 กิโลของเขากับประมาณโลกว่านะครับ
โอ้มดแดงมดแดง แดง แกงกับแข้งกับขา
หาเสียงพอบัดนะ
กำลังโกงแบบงามเลย
แห้งเด็ดแห้งแต่สีงามอีก
เออให้เล็กให้แตกให้โกง ที่เขาเจ้ามาหาเห็นปะเขาเจ้ามาหาคอยหัก มันก็แตกออกข้างทาง
ล้านเท่าไหร่นะ
ล้านเจ็ด
กี่ไร่นะ
15
15 ไร่
มันติดถนนไง ที่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังมันเป็นป่าทั้งนั้นเลย
15 ไร่1.7 ล้านนะครับพี่น้องครับก็บ่แพงดอกหวะ
ข้างมดแดงไฟ
เพราะว่านี่นะครับ ติด ถนนนะครับ ทางดำ โอ้ยยังเอาอยู่
บ่สิเบิ่งมดแดงหั่นแหละว่ามันไข่บ่
ไป
ป้าพอแล้วโอ้ยข้างมดแดงแหม
นั่นละพอละ
เป็นตะไคร่อยู่บ่วะ
โอ้ยหน่วยมันเป่งๆเลย
อู้ได้หลายเติบ
เอาพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยพี่น้องครับ นะ ฝากเพื่อนๆนะ
<laughs> พูดดังๆหน่อยสิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> แค่บอกคอย
ไปพี่น้องครับ